โอ้โห นี่หลายตัวเลยครับท่านผู้ชม หลายตัวนี่ครับหอยแคลงลิง หาหอยนะครับนี่ นะครับมาอยู่ได้ นะครับหอยแคลงลิงนะครับท่านผู้ชมนี่หอยแคลงลิงได้ได้พอประมาณเลยครับนี่โอ้โห นะครับเอาไปโอ้ยโอ้ย ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เอ พี หนึ่ง นี้ตอนนี้ก็ เอ พี สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาทานข้าวพร้อมๆกันแล้วก็เดี๋ยวลงไป หาหอยตักปูโอ้โหปูหนีบ เลือดกระฉูดเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาคอยติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับ เพื่อได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไป โอ้ยอิ่มหนำสำราญเลยครับท่านผู้ชม ข้าวเที่ยงที่ริมชายหาดนะครับ ข้าวเที่ยงที่ริมชายหาดหุงข้าวโอ้โหกว่าจะสุกนะครับ ทุลักทุเลเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่สุกนะครับทอดไข่ก็สุกนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ผมอยู่ริมชายหาดเดี๋ยวมานอนพักผ่อนก่อนนะครับท่านผู้ชม กลับมาปลุกเปล นอนพักผ่อนก่อนเดี๋ยว ให้น้ำลดก่อนนะครับเดี๋ยวให้น้ำลดก่อนให้น้ำลดแล้วก็จะลงไป หาปู โอเคเดี๋ยว หลับสักตื่นก่อนนะครับท่านผู้ชม เสียงคน คน คุยกันนะครับลองไปเดินดูว่า ผู้หญิงผู้ชายเสียงดังใกล้ๆนะครับ ลองเดินดู ว่ามีมีหรือไม่ เสียงคุยใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินดูดิ ลองไปเดินดูนะครับ มีผู้หญิงก็คุยกัน เดินไปดูแต่เห็นเห็นนั่งอยู่ครับแต่ว่า ไม่แน่เขาก็รอน้ำลงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นะครับรอน้ำลดเดี๋ยวผมรอน้ำลดก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงไปหา จุดนู้นนะครับท่านผู้ชมจะนอนพักสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะต้มกาแฟต้มเรียบร้อยแล้วครับโน้นน้ำร้อนอยู่นะครับ อยู่ในกานะครับกำลังอุ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวต้มกาแฟเสร็จ ก็ลงไป หาปู ตักปูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมา ขูดหอยนะครับท่านผู้ชมให้น้ำแห้งจะขูดหอยนะครับ รอคลิปยาวๆเลยครับชมคลิปยาวๆเลยครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาแคมปิ้งริมชายหาดนะครับ ตอนเที่ยงเที่ยงตอนนี้เวลาก็ เที่ยงแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ น้ำกำลังลดนะครับเดี๋ยวจะลงไป ไปตักปูก่อนนะครับเดี๋ยวจะตอนเย็นๆจะ ขูดหอยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเตรียม จะวิ่งนะครับ จะวิ่ง อ๋อเดี๋ยวต้มกาแฟก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชมต้มกาแฟ นะครับน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวกาแฟชงก่อนดีกว่าโอเค กาแฟก่อน อืม ผมก็มีนะครับ นี่ครับขนม เตรียมรองเท้านะครับ เดี๋ยวลงไป ทันที ตักปูก่อนนะครับ วิ่ง ท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ผมลงมาอยู่ที่ ชายหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากทำกับข้าว ทอดไข่นะครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ผมลงมาในทะเล มาจับ ปูหินนะครับ ใช้ชวิงนะครับท่านผู้ชม ใช้ชวิงตักก็ตอนนี้น้ำก็ กำลังลงอยู่นะครับโอ้โห ใช้มันตักอยู่นะครับ บางเบาบางเบาอุ้ยตกไปแล้วนะครับ ไม่รู้ นี่ติดอีกแล้วนะครับ ตกไปไหนมัน โอ้ปูหิน นู่นนู่นใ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 นร่องตรงนู้นตัวใหญ่เวลาน้ำเวลาน้ำลงนั้นนั่นนั่นร่องใช่นั่นมันเป็นร่องอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวเราจะเดินไป ตัวใหญ่ๆแล้ว จะมาจับช่วงน้ำลดนะครับท่านผู้ชม มาจับช่วงน้ำลด อ่านะครับน้ำก็กำลังลดนะครับ ตักที่ป่าปีปีจุดนี้ต้นมันจะมีแหลมแหลมตักยากสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวจะลงไปที่ จุดนู้นต่อนะครับ พอนะครับมีครับนะครับมีชาวพม่านะครับก็จะมาทำโรงงานอยู่ที่ของใบมะนะครับ ทำโรงงานยางก็จะมา ตักปูเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม หากับข้าว ได้เยอะๆนะ ขอให้ได้เยอะๆขอให้ได้เยอะๆ อ่าอ่าหากับข้าวหากับข้าว ครับมากันสามคนนุ่นแต่ผมมานานเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห จะเป็นโคลนหน่อยนะครับท่านผู้ชมโคลน นี่ เคยมาแต่ก่อนนะครับมีเป็นต้นอยู่เลยครับ แต่ตอนนี้ล้มเหลือแต่ตอตอนะครับท่านผู้ชม ครับ ปีกว่าเลยครับท่านผู้ชม นี้มาหาปูหินอีกนะครับ จับปูหินจับปูทะเล เอาไปทำเอาไปต้มทำกับข้าวนะครับ อยู่ที่ชายหาดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หาดกองเตาะนะครับ มันนอน พักผ่อนหุงข้าว ทำกับข้าวนะครับ นุ่งบางเบานะครับทีมาน ครับทีมานมาจากบ้านมา วางกัดนะครับมาตั้งแต่นู่น เก้าโมงครับท่านผู้ชมอยู่ในทะเลนะครับ ผมก็ต้องเดินหา ปูหินก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไป ขูดหอยจุดนู้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้น้ำลดลดสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไต่ขึ้นไปทางนู้นเลยครับ โอเคโอ้โห เดินมาถึงป่าปีปีครับ ป่าปีปีต้นใหญ่นะครับ มาหาหอยดีกว่าครับปูหายากมากนะครับ ไม่ค่อยมีมีแต่ตัวเล็กๆนะครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ค่อยมี เดี๋ยวเดินหาหอยก่อนนะครับ โอ้โห หอบ มาถึงจุด หาหอยแคลงนะครับ พื้นที่หาหอยแคลงครับ หอยแคลงลิงนะครับมันจะขึ้นที่ป่าโคลน โคลนแล้วก็ทรายนะครับ รู้สึกว่า หอบหอบเหนื่อยๆเลยครับท่านผู้ชม เดิน เดินบุก นะครับ โอ้โห เดินบุก น้ำลุยโคลนมาเลยนะครับเข้ามา จุดนี้เพื่อมาหาหอย นะครับ เดี๋ยวไปขูดหอยดูนะครับท่านผู้ชม ครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงที่จุดหาหอยแล้วครับท่านผู้ชม มาลองขุดดูครับว่า จะมีตัวหรือไม่นะครับ ขูดหอยขูดหอยแครง จุดนี้ไม่มีนะครับ เจอแล้วนะครับหอย หอยแครงหอยแคลงลิงตัวเล็กๆนะครับ ตัวไม่ใหญ่ ดู เสียงดังก๊อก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 ครับ โอ้โห มีหลายตัวเลยครับท่านผู้ชม หลายตัวนี่ครับหอยแครงลิง นี่ครับ สดๆกันเลยนะครับเอาสดๆกันเลยครับครับท่านผู้ชม เอาแบบสดๆกันเลยอือหือ ครับ ขูดหอยแครง ขูดหอยแคลงลิงที่ หาดคลองเตาะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาไปต้มตะไคร้นะครับเอาหอยแคลงลิงนะครับไปต้มตะไคร้ ครับเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้ยาวๆเลยครับยาวๆเลยลงทะเล ลงตั้งแต่เก้าโมงนะครับท่านผู้ชมแปดโมง แปดโมงยันตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าครับ ก็จะอาจารย์เลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวขึ้นไปหาที่ละหมาดนะครับ โอ้โหจุดนี้ โอ้โหมันกองอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เราไม่ต้องขูดเลย โอ้โห มาเลยครับมาแล้วนี่ครับท่านผู้ชม แต่ละไม้นะครับไม้ แต่ละไม้ โอ้โหกองหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ มันล่ออยู่เลยนะครับมันล่ออยู่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับอืม ไม่ต้องขูดนะครับ นี่ครับ ลอง ดูด้วยอืม เดินมาสักพักแล้วครับท่านผู้ชม ก็รู้สึกว่าหิวน้ำเลยครับ น้ำเดี๋ยวมาทานน้ำเดี๋ยวก็มาลุยกันต่อนะครับ หอยนะครับนี่ นะครับมันอยู่ได้ นะครับหอยแคลงลิงนะครับท่านผู้ชมนี่หอยแคลงลิงได้ได้พอประมาณเลยครับนี่โอ้โห นะครับเอาไปโอ้ยโอ้ยมันกัดเย็ดเข้ อือหือ ปูหินมันกัดอือหือล้วงไปเลือดออกเลยครับอือ โอ้โห อืม มันอยู่ในถุงนะครับท่านผู้ชมอือ โอ้เลือด ครับท่านผู้ชมมันอยู่ใน ถังครับ นี่ ปูหินนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมมันคีบ โอ้โหมันหนีบนะครับท่านผู้ชมมันอยู่ในถุง มันยังไม่ตายนะครับ โอ้โห โดนเลยครับท่านผู้ชมเลือดออกเลยตอนเที่ยงเที่ยงนะครับ ครับก็ตอนนี้ เดินมาถึงที่ จุดนอนพักตะกี้นะครับจุดที่ หุงข้าวตะกี้นะครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห มาถึงที่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับหอยที่ไปได้มาตะกี้นะครับท่านผู้ชม ตะกี้เอามือล้วงมันหนีบออกครับท่านผู้ชม นี่มันยังไม่ตายนะครับหอยแคลงลิง เดี๋ยวเอาไปต้มตะไคร้นะครับคืนนี้นะครับ เดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็ บ่ายโมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวได้เวลาละหมาดก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเค ก็หลังจาก ลงไปทะเลตะกี้นะครับ ก็ ไปเนี่ยครับได้ได้ไปได้หอยมานะครับอยู่ท่านผู้ชมนั้นอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาไป อ่า ทำ ต้มตะไคร้นะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นมานอนพักผ่อนนะครับ ก็บางเบามาก็ยังไม่กลับนะครับก็อยู่ในทะเลครับมากัดอวนอยู่ครับท่านผู้ชม อีกไม่นานครับ ผมจะได้เดินทางกลับครับ เพราะว่า แบตโทรศัพท์ใกล้จะหมดแล้วครับท่านผู้ชม แบตโทรศัพท์ใกล้หมดเดี๋ยวไม่ได้ทำ YouTube ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับ เดี๋ยวหมดแบตไปก่อนนะครับ เดี๋ยว สักพักนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนอนเล่นสักพักก่อน เดี๋ยวจะได้เดินทางกลับนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชม แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่องอำนาจ Channel ด้วยครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ ตอนนี้เดินกลับนะครับ จะถึงรถเลยครับ อีกไม่นานครับเดินเดินกลับตอนนี้ เวลาประมาณสัก บ่ายสองกว่าๆครับเกือบบ่ายสาม เดินทางกลับ เดี๋ยวเอาหอยไป ต้มตะไคร้นะครับคืนนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยติดตามชมนะครับว่า จะอร่อยหรือไม่หอยแคลงลิง กับปูหิน กับ ได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็โอเคครับท่านผู้ชม โอ้ยบางเบายังไม่กลับนะครับ ไม่กลับมาวางกัดนะครับ โอเค ถึงรถเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ได้เดินทางกลับนะครับ จากนี้ไปก็ประมาณสัก สองกิโลนะครับโอเค